ทำไมคนไทยสนใจ Mixue มากกว่าแดรี่ควีนหนึ่งในแฟรนไชส์ที่คนสนใจมากที่สุดในช่วงปี 2566 ก็คือ Mixue แฟรนไชส์ไอศครีมและชาผลไม้จากจีน มีเอกลักษณ์สีแดงโดดเด่น มาสคอตเป็นราชาหิมะ เมนูหลากหลายราคา 15-50 บาท เพิ่งเปิดร้านครบรอบ 200 สาขาไปเมื่อไม่นาน ปัจจัยที่ทำให้ Mixue ได้รับความสนใจจากผู้บริโภค และนักลงทุนชาวไทยมากกว่าแบรนด์อื่นๆ รวมถึงแดรี่ควีนทั้งที่อยู่ในเมืองไทยมายาวนานกว่า 18 ปี อยู่ที่ราคาสินค้าเข้าถึงผู้บริโภคในวงกว้าง ไม่เพียงเท่านี้ยังสามารถแข่งกับตลาดเครื่องดื่มอื่นๆ ได้อย่างสูสี เชื่อว่าถ้ามีร้าน Mixue อยู่ข้างหน้าคู่กับคาเฟ่อเมซอนลูกค้าหลายๆ คนก็คงเลือกที่จะเข้าร้าน Mixue ราคาต่างกันลิบลับ มีทั้งไอศครีม ชาผลไม้ ชานมไข่มุก แถมมีกาแฟอีกต่างหาก พอเป็นแบบนี้จึงทำให้คนไทยสนใจ Mixue จำนวนมาก ถึงขั้นต้องหยุดขายแฟรนไชส์ไปชั่วคราวเมื่อช่วงต้นปี 2567 ความน่าสนใจอีกอย่างของ Mixue ก็คือ เราแทบไม่เห็นแบรนด์จากจีนโฆษณาตามสื่อเลย มีแต่ลูกค้าเข้าไปซื้อแล้วโพสต์โชว์ตามโซเชียลจนกลายเป็นกระแสที่รวดเร็วมาก ถ้าเป็นคนซื้อแฟรนไชส์แทบไม่ต้องทำอะไรเลย แค่เปิดร้านวันแรกก็มีลูกค้าอยากไปลองแล้ว แถมยังมีระบบการจัดการที่แข็งแกร่ง สินค้าขายง่าย มีให้ลูกค้าเลือกมากมาย ส่วนผู้บริโภคได้ซื้อไอศครีมและเครื่องดื่มราคาถูก แต่อาจจะแพงกว่าแดรี่ควีนที่ขายคนละ 12 บาท แต่โดยรวมราคาถือว่าถูกรสชาติดีด้วย ในแง่ของการลงทุนแฟรนไชส์ Mixue ก็ยังถูกกว่าแดรี่ควีนหลายเท่าตัว เงินลงทุนที่ใช้ในการเปิดร้านมีดังนี้ ค่าแฟรนไชส์ 50,000 บาทต่อปี ค่าการจัดการ 25,000 บาทต่อปี ค่าอบรม 10,000 บาทต่อปี ค่าค้ำประกัน 100,000 บาท ค่าอุปกรณ์ 450,000 บาท ค่าวัตถุดิบ 250,000 บาท ค่าสำรวจพื้นที่กรุงเทพ 2,500 บาทต่อครั้ง ต่างจังหวัด 5,000 บาทต่อครั้ง รวมงบการลงทุนเริ่มต้น 887,500 ถึง 890,000 บาท ยังไม่รวมค่าเช่า ค่าก่อสร้าง ค่าตกแต่งร้าน ส่วนเงินลงทุนแฟรนไชส์แดรี่ควีนต้องเตรียมไว้ราวๆ 15 ล้านบาท เพราะทางแบรนด์บังคับให้เปิดอย่างน้อย 3 สาขาในจังหวัดเดียวกัน ทั้งหมดนี้เป็นเหตุผลทำให้ Mixue แฟรนไชส์ไอศครีมซอฟต์เสิร์ฟและชาผลไม้จากจีน ได้รับความนิยมจากผู้บริโภค และได้รับความสนใจจากผู้ซื้อแฟรนไชส์จำนวนมาก ต้องจับตาดูกันต่อไปว่า ตลาดไอศครีมและชาผลไม้ราคาถูกในประเทศไทยจะร้อนแรงไปได้อีกยาวไกลแค่ไหน เพราะเชื่อว่ายังมีอีกหลายแบรนด์เจาะเข้าไทยตาม Mixue ไอชาและวีดิง
thaifranchisecenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add LINE เลย สนใจโฆษณา 02-101-9187